สวัสดีสวีดัสพี่น้องครับกลางทุ่งกลางท่าเมื่อนี้ออกมาเล่นหน้าพะล่าครับพี่น้องหลังจากที่แฟนคลับ เอฟ ซี ทักทาย หาพะล่าบ่เห็นจักเถื่อเพิ่นไปใส่นะครับเพิ่นมาลี่อยู่หน้าตัว พะล่าเพิ่นมาลี่อยู่หน้า
ตัดเขา
มา มาตัดเขาจัดร้อยก็เลยว่าสิมาเบิ่งอันทุ่งหน้าเมื่อนี้เพราะว่า ว่าสิมาคุยกันว่าสิมาหาใส่เบ็ดกบนอนหน้า นะครับพุ่น นะครับเขากำลังเขียวงามๆนะครับพี่น้องแต่ว่าหมองมีน้ำหมองบ่ทันมี นะครับ มื่อนี้ก็เลยพากัน ออกมาเล่นหน้าพระล่านะครับเพิ่นเอา เอาเนี่ยเอามาตัดเขา ตัดเขานี่คือเป็นเขาวานแม่นวะ
เขาว่าน
ตัวเขาดำนี่
ซุ่มวานซุ่มวานดำก็มี
ซุ้มดำนี่คือตัดบ่ได้
บ่ตัดเลยเนาะ
ห้ามตัด บอกง่ายๆคือประมาณว่า ตัดเฉพาะตัว
ตัววาน
ตัววาน โอ้
มายาละไปหนึ่ง
ได้ยังกินเขาเที่ยง
อ่ากินข้าวเลยครับกินข้าวเลย
บาดโต
อ่าน้องงัว
กำลังใส่กันบึมบัมบึมบัมอิ่มแล้วตัวนี้
โอ้ไปเที่ยว
โอ้ขี้โพออกสิแม่นที่นอกขี้โพออกอีเลย มาเล่นเถียงหน้าหน่อยนะครับตรงหน้าพระล่าครับพี่น้องครับอืม มื้อนี้ก็เลยได้ออกมา
เถียงลังเถียงลังน้อยดอก
เถียงหลังหน่อย ก็เลยได้ออกมาว่าว่าสิมาหาใส่เบ็ดกบ มื้อแลงเบ็ดเบ็ดตะใส่บ่ต้องพุ่น
โอ้ เท่าผุนและนู่น
เตี้ยนอนพุ่นบ่
เรื่องนี้บ่คักปานใดมันจะ
มานอนหน้าใส่เบ็ดกบพี่น้องครับเนี่ย
ฝายใหญ่ก็ใส่ได้
เห็นบ่
ฝายใหญ่เลยใส่อ้อมเลย
บรรยากาศยามมื้อแลงมาใส่เบ็ดกบนี่ก็ท่าพี่น้องครับ
ไปเฮ็ดระเบิดเถียงหน่อยนะ
แต่ว่าตอนนี้ก็เขากำลังเขียวงามๆเดี๋ยวเอาญาติกล้องหนานะครับพี่น้องเอากล้องหนามันจังเห็นชัดครับนี่ครับพี่น้องใส่กล้องหนามันจังสิชัดเจนดี ว่าปลาเขาเขาเขียวซ้ำไหน นะครับ
น้ำบ่มีแล้ว
สามไส้มากองกันอยู่นี่คือมาตัดหญ้านะบ่เครื่องตัดโอ้ตัดเขา โอ้คือบ่ใส่แบบ
เครื่องมันอยากไปก่อน เครื่องมันอยากไปก่อนมันนำทางกันเลย
คือบ่ใส่แบบเอารถแกงเอารถ
โอ้ไปสุกน้ำตมมันก็คักแล้ว
โอ้ยเขาแม่ทงนี่ไหมเขียวจุ่มๆเลย ใส่ปุ๋ยไปนี่ ใส่อะไรที่นี่
โอ้ใส่แล้วเขาวานโอ้เขาดำ แต่ว่าเขาวานบ่ทันได้ใส่
โอ้ย บรรยากาศแบบบ้านๆพี่น้องครับเถียงหน้าหน่อยค่อยนั่ง อิหยังละได้กินยังน่ะ อ้อมน้องงัวว่าติแกงไก่แกงไก่ข่อยตัวเนี่ย
ต้องเหลือแต่น้
แกงไก่กินของกินกันยังบัด
แกงไก่ข่อยแกงไก่ข่อย
พี่ไปโอ้ไปเที่ยวไป
โอ้อุปซิวหน่อยพี่น้องครับเนี่ยครับบรรยากาศแบบอีสานบ้านเฮา อุปซิว บ่อนคือคือกันกับปลาแก้วเนาะ
อืม
ขาวๆใสๆดิเอาเอาจำจำยาวยาว
ไปเที่ยวหางแดง
ดึกดึกดึก
สาวดูไรมันหมุนด้วยนะ
โอ้ย
พอกินมาเลยเด้ กินมาแต่ในบ้านแล้วว่างั้นได้ยินว่ามาตัดอันเขาก็เลยนำมาเบิง นะครับพี่น้องผมมาเบิงว่าสิมาเบิงสถานที่ใส่เบ็ดกบนำ
ำแล้วเพิ่นจะแล้วโน่นพุ่นยังยังในห้อง
เด้อ
เหลืออยู่สามไฮใหญ่นี่ละ
ตัดนี่คือตัดซุ้มเขาว่านเนาะ
แต่ตึงสุกกะวาน
โอเคโอเค
สุกมันพออยู่น้ำอยู่หั่นน่ะ
อืมไปเดี๋ยวพาเลาะเบิงพี่น้องครับบัดนี้
สมัยจะข้าวว่าจะไปตัด
เด้อกินข้าวแล้วแล้วก็เศร้าเมื่อยก่อนเนาะ
เออพระอันสุบันสุบยาก็แล้ว
โอ้ยปานผู้เฒ่าเนาะ
เออธรรมดาโอ้เท่าละตัว
สุบันสุบยา
พันยากัน
สูบบ้านสูบยาสักก่อน แน่เถียงตัวนี้คือห่างหรือเปล่า
เถียงเก่า
ตะกี้นี่เป็นเถียงตัวนี้คือจานลอยไปเด็กดอยมาเล่นอยู่นะครับเถียงนี่ครับพี่น้องครับนี่
หลังหนึ่งก็อยู่เทิงบุญโอ้ยดินมันกว้างนะมันเลยเห็นไปหลายหลัง
ปอดเธอ
สามหลังสี่หลังหมดตัว
แน่นอน โอ้ในบอกเครื่องตัดเพิ่นเอาเครื่องตัดหญ้าลุยเลยมันเถอะ
เออ
โอ้ยบอกพี่คือบ่เก็บนี่แดงยิ่งครึ่งอยู่นี่ อาดพลาเก็บได้นี่
เอาไว้แต่เนี่ยมันน่าตำหุง
โว้ยมันสุกมันกระโลนตัวนี้ โอ้น่ะ
เป็นยังกองแล้วมาแล้วเก็บเลยเด่น
อันนี้บักนาวหรือบักกูด มะนาว
ส่วนมึงเน่า
โอ้เขาเพิ่นงามอยู่ตัวอยู่ในห้องนี่แห่งคากพี่น้องเอ้ย แน่มองใส่เบ็ดกบนี่น้ำเอาจอไอ้แกงสิ
เออมันสิมีดอก
พอดีพอดีนี่
มันน่ะ
ใส่เบ็ดกบไปหาคนขี่กระเดือนพี่น้องครับ
แต่บ้างพวกพวกใหม่แล้วก็เป็น
เพราะว่าหน้าตัวนี้เป็นหน้าโคก หน้าโคกหน้าปลานะครับพี่น้องครับเนี่ยครับ โอ้ยบรรยากาศครับพี่น้องลมเย็นสวยสวยมากครับผมนะ ลมพัดใบเขาวีวีพี่น้องเอ้ย นะ อีสานบ้านเฮาของแท้พี่น้องครับนี่อยู่ในกอเขาก็สิมีผักแวน ผักแวนนี่กินกับแกงหน่อไม้ก็คักเด้อพี่น้องเด้อผักแวนนี่ โอ้ยเบิ่งสายลมพัดใบเขามาโอ้ยหอมใบเขาพี่น้องเอ้ย หอมหุยหุยมากพี่น้องครับ นี่คือบรรยากาศขนาดแท้ ตอนนี้ว่าตอนนี้บาบาลาสิตัดให้นี่บาบานี่ โอ้ให้นี่เพิ่นว่าครับพี่น้องครับนี่ ให้นี่ก็สิมีดำแน่มีวานแน่นะครับ เพิ่นก็สิมาลุยกันจักหน่อย นะครับ ปาดปีดปูด ใส่เบ็ดกบเนี่ยมันต้องใส่น้ำเข่าเป็นกอจังซี่พี่น้องครับเนี่ย นะครับมองได้มีน้ำเอาจอเอเจียเพิ่นสิมาตรวจ โอ้ยลมเย็นดีขนาดพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ โฮมใหม่ บรรยากาศของแท้อีสานบ้านเฮาพี่น้องครับ เข่างามๆเขียวๆนะครับพี่น้องครับนี่ สบายหูสบายตาดีกันไหนออกมาทงหน้าพี่น้องครับเนี่ยมันเองเลยมายามหน้าพระล่าเพิ่น นะครับจัดร้อยบ่ได้เฮ็ดหน้าปีนี้ก็เลยบ่ได้บรรยากาศ ปานใดนะครับปลูกหญ้าทั้งผลเสียไปให้งัว นะครับทางนี้เพิ่นก็เฮ็ดข้าว สุปีละละ นะครับแม่นเบิดละครับผมเนี่ยไปทางผลนะครับแต่สิหกเนี่ย หน้าทางนี้สิเป็นหน้าแบบหน้าดงหน้าป่า นะครับ ก็เลยมาเลาะเบิ่งมื้อแลง นัดทีมงานเฮามาหานอนอยู่พี่นะครับ กินข้าวแลงพี่เอาเบ็ดมาใส่เบ็ดกบนะครับน้ำห้วยน้ำหอง นะครับนี่น้ำเนินจังซี่นะครับนี่ กบสิหลาย นะครับกบกำลังใหญ่พี่น้องครับกับบ่ถึงว่าใหญ่แห้งหรอกช่วงนี้ โอ้ยพี่ให้เทิงพี่แห้งงาม เขาน้ำซ้ำปลาเพิ่น ปูน
ถือกล้องให้สิคืนที่ว่าผู้
มามามาหาสิขึ้นมาข้อติ
บ่สิให้คืน
บ่ขึ้นได้ข่อยบ่ขึ้นได้ บ่บ่เอาชีวิตมาเสี่ยงกับต้นบกคอปานนั้น <laughs> คันสิขึ้นก็ขึ้น ขึ้นบกคอมากินส้มน่ะ คันสิขึ้นก็ขึ้น
โอ้ยเนาะยานความสูงบ่
ข่อยบ่ขึ้นได้ข่อยบ่เอาชีวิตมาเสี่ยงกับต้นบกคอปานใดเลย
หน่วยใหญ่ๆได้หั่นน่ะ
โอ้พุ่นบันไดพุ่นปู้หูอยู่ไกลพุ่น ขึ้นรถเด้อไผสิขึ้นข่อยบ่ขึ้นนำได้
หน่วยบักใหญ่ได้ต้นน่ะ
พักผ่อนหย่อนใจอยู่เถียงหน้าหน่อยอีกจักหน่อยจะไปตัดเขา
อ่าพักผ่อนจะข้าว
ติดเครื่องกันกันยันยันเลยตัวบัดนี้
น้ำกลนกันหลายๆแล้ว
โอ้ยเถียงมันก็แน่นอนแต่ว่าเถียงเพิ่นว่า
จักนั้นอยู่เทิงอยู่บ่ได้อันนี้เตียงเฉพาะกิจ
อ่า
น้องสาน่ะไหม
ได้
ใครอยู่ดอก
อยู่นี่เนาะ
ใครอยู่ดอกเถียงบ่หลายสองเถียงหนึ่ง
สี่พุ่น
คันคันเถียงหลายมันหนวกหู บอกว่าอย่าเถียงยัง
พอเตียงนี่
เนี่ยย้อนเถียงนี่แหละย้อนเถียงนี่แหละ
หัวมัน
สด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 ดึกเข้าไป
อิ่มแล้วละอิ่มแล้ว
เอออิ่มอิ่มก็กินกินกินนี่ให้มันคักเลยคนเฮ็ดเวียกต้องกินหลายๆข่อยสิเขาเมื่อหาขายของยามมื้อแลงซะก่อนข่อยจัง
บ่แต่ใดแล้วเนาะ
สิเตรียมการใส่เบ็ดกบ ซุมื้อเฮ็ดกับข้าวถุงขายเนี่ยโอ้ม่วนขนาดพี่น้องกับข้าวมาแล้วกับข้าวเลยเด้อ ตัวนี้บ่มีน้ำเนาะส่วนเนาะ คันมันมีน้ำนี่สิโอเคเลยนี่พี่น้องครับ
ฝนบ่ได้ตกอยู่บ่ตกเป็นอาทิตย์
คันมีน้ำนี่คือเฮาเฮาใส่เบ็ดกบนี่คันน้ำขั้นน้ำขั้นน้ำขั้นแบบว่าเลาะปลาจังซี่ นะครับมันสิถือดีแต่สมัยเป็นเด็กน้อยจ้าร้อยเคยไปใส่นะพี่น้องเนาะ
ตัวใหญ่
นี่นะครับนี่ มีผักกระเนียงน้ำครับ ยามมาใส่เบ็ดกับย่างเลาะเป็นสุดขั้นหมดแล้วครับ ย่านย่างเดียวย่านตีงู เออขันไปใส่เบ็ดกบนี่ย่านงูหรอกเห็นงูข่อยตื่นเราได้ก่อนนี่
ก็จะมาไปอยู่阿拉斯加แต่น้อยพุ่น
โอ้
เบ็ดกบอยู่
阿拉斯ก้าก็มีได้เบ็ดกบกบตู้ถูกไงได้กบทั้งนั้นกบตัวซ้ำกับติ๊กน้ำนี่ กบตัวซ้ำกับติ๊กน้ำนี่ มันธรรมดาได้กบทั้งนั้น กบบ้านเฮายังซ้ำปูมือนี่ กบมองข่อยไปใส่ปูนซ้ำปูนกับติ๊กน้ำบ่
ดูหาโลดิ
อืมเอารถไถมาใส่หยังนี่ก็ได้แก่พวกมาจังซี่
เก็บปุ๋ยมันไปน้ำตกน้ำเหวได้
บาดสิเมื่อเอาหญ้าเมื่อหัวน้ำ ตัวไหนตัดแล้วสิย่างเบิ่งอยู่ทางไหนตัดแล้วน่ะ
นี่นี่ใกล้ก็แม่น
โอ้เดี๋ยวย่างไปเบิ่งเขาเพิ่นตัดก่อนพี่น้องครับจะข้าวหนึง เขาเพิ่นตัดแล้วเดี๋ยวย่างไปเบิ่งกันน่ะ โอ้เอารถไถสมมานำ แน่น้องนี่ตันแล้วบ่น้องนี่ บ่มีน้ำซ้ำ ป๊าดตะกี้เป็นหนองน้ำเล่นน้ำได้บ่ได้หนองอยู่นี่ พูดครับหน่อไม้กำลังขึ้น นะครับอยู่ตีนภูตีนห้วยนี่ครับนี่ หน่อไม้ครับพี่น้องครับ โอ้ตัดแล้วนะตัวนี้ โอ้ยมีน้ำบักหลายนึง มีหอดน้ำ แม่นเบิดแล้วครับพี่น้องคนแนมไปครับ ตัดเรียบร้อยตัดข้าวเรียบร้อยแล้ว โอ้ย ผักเมกโอ้อันอันผักติ้วผักติ้ว เนี่ยยอดผักติ้วเนี่ย ใส่แกงเห็ดแกงหอน ใส่ต้มกบต้มปูต้มปลาได้เบิดครับผักติ้วเนี่ย ผักติ้ว บ่มีหน่อไม้บ่นี่หน่อไม้นี่ตีนภูนี่ โอ้หน่อบักใหญ่หนึ่ง คือว่าเอาหน่อไม้ได้พะล่าเนี่ย แก่แล้วล่ะวะ โอ้ ขอหน่อไม้หลายแห้งด้วยนี่ อยู่ตีนภูนี่ พาพี่น้องมาส้มปลาส้มหน้าครับพี่น้องครับวันนี้ครับ หน้าอยู่ปลาปลาอยู่หน้า กินข้าวแล้วมันก็สิตัดเข่าต่อ นี่นะครับเรียบร้อยแล้วให้หนึ่งสองให้แล้วครับผมอยู่ตั้งแต่บนเนี่ย โอ้ย คักคักคักมาเบิ่งบรรยากาศ ว่าสิพากันมาหาใส่เบ็ดกบจะได้ส่วนกันมา ก็เลยว่าเอาได้โอกาสมาตัดเข่านำ ผักติ้วผักติ้วเก็บผักติ้วสักยอดสองยอดก่อน อืม ผักติ้วเอามาให้ผู้เฒ่าแกง นั่นแกงนี่ก็ยังได้พี่น้องครับเนี่ยยอดอ่อนๆนะครับเนี่ย โอ้ผักติ้วผักติ้ว เย้ย นี่ครับพี่น้องผักติ้วอ่อนๆนะครับ งามๆผักติ้วขาวอย่างดีพี่น้องเลย อืม ใส่แกงเห็ดแกงหอน นะครับ นี่ โอ้ยอดนี่แห้งงามพี่น้อง อืม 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 เอาได้กำนึงแล้วพอได้ใส่แกงเห็ด ได้หอดผักติ้วบัดนี่
ร้านมันเป็นงามที่ป่ะตู้เปิดมันแลกของแลกของติดโต โอ้ยอยากรัก จะได้จน
ผักติ้วอ่อนๆงามๆอ้าวโอเคจะได้หมูแรงจังว่ากันเนาะเฮาเนาะ กันได้ออกมาก็คือสิมาใส่เบ็ดกบกันอยู่ทั้งพี่ละ
มามามาไป
ไปไง
อ่ะ ไฟใหญ่ใส่เบ็ดกบพี่น้องครับมาหมูแรงจังว่ากันกันจะได้ออกมาอีกเบิ่งก่อนขายของแล้วแต่เว้นก็จะได้ออกมานะครับคือสิอยู่ในจนค่ำแม่นบ่เนี่ย
ทุกคำหมดแล้วแล้วเอาแล้วได้เหมือน
โอเคโอเค เพิ่นสิพากันตัดเขาอยู่หน้าพี่น้องครับ อ้าวคลิปนี้เอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเดี๋ยวมื้อแรงจะว่ากันไม่ใส่เบ็ดกบ นะครับเดี๋ยวจะออกมาเบิ่งน้ำกันนะครับเนี่ยสามสี่หนุ่มบ่เนี่ยสิมาใส่เบ็ดกบนอนหน้ามื้อแรงนะครับเป็นจังไดนั่นคันไหนมาจะติดต่อติดตามคลิปที่สองกันแล้วกันพี่น้องครับอ้าวคลิปนี้ไปแล้วไปแล้ว